กลับมาพบกันใน EP 3 แล้วนะคะ EP นี้จะเป็นในเรื่องของขนาดและสัดส่วนของจานอาหารนะคะ การจัดจานอาหาร 1 จานนะคะ จะต้องประกอบด้วยโปรตีนนะคะ ซึ่งโปรตีนนี้เนี่ยเราก็จะได้จากเนื้อสัตว์อย่างน้อย60% ในจานนั้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีส่วนประกอบของคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตในที่นี้จะหมายถึงอาหารประเภทข้าวนะคะ ประเภทเส้น หรือจากพวกพืชหัวเช่นพวกมันฝรั่งก็ได้นะคะควรมีสัดส่วนอยู่ในจานประมาณ25%ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นในสัดส่วนของพวกผักนะคะ ที่มีสีสันที่หลากหลายนะคะ อยู่15%ด้วยกันนะคะ นอกจากนี้อาหารหรือวัตถุดิบที่เรานำมาใช้เป็นองค์ประกอบในจานนะคะ ควรเป็นส่วนที่รับประทานได้ทั้งหมดนะคะ อันนี้อาจารย์ก็ขอยกตัวอย่างในเรื่องของขนาดของจานแล้วก็ขนาดของอาหารให้ดูนะคะ เราจะเห็นว่าขนาดของจาน 11 นิ้วนะคะ จะเป็นปริมาณที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการจัดวางในเรื่องของสัดส่วนอาหารที่ประกอบด้วยโปรตีนนะคะคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ในสัดส่วนของผักนะคะ แต่ถ้าเป็นขนาด 8.5 นิ้วก็จะเป็นจานที่มีขนาดเล็กจนเกินไปนะคะ จะไม่ได้มีในส่วนของสเปซพื้นที่ว่างให้สำหรับจัดวางองค์ประกอบอื่นๆได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของจานขนาด 12 นิ้วนะคะ ขนาดนี้ไซส์ใหญ่เกินไปค่ะ เมื่อไซส์ใหญ่เกินไปมันก็จะทำให้เกิดช่องว่างในจานอาหารเนี่ยค่อนข้างมาก แล้วเวลาที่เรานำไปใช้เป็นภาพโฆษณานะคะ ก็จะเกิดความว่างบนจานค่อนข้างเยอะเช่นกันค่ะ ค่ะ แล้วหัวข้อสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของวรรณะของสีนะคะ สีที่เรานำมาใช้ในทางศิลปะจะมี 2 วรรณะด้วยกันนะคะ ก็คือวรรณะร้อน วรรณะร้อนเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ จะให้ความรู้สึกอบอุ่น หรือรู้สึกร้อน เช่น สีเหลืองนะคะ ส้มเหลือง สีแดง ส้มแดง สีแดง แล้วก็ม่วงแดงนะคะ จะเห็นว่าโทนนี้เนี่ยจะมีโทนที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ แน่นอนค่ะ เวลาที่เราเห็นเมนูต้มยำกุ้งเนี่ยสีส้มนะคะ จะทำให้รู้สึกว่ากระหายหรือหิวอาหารนะคะ และ วรรณะสุดท้ายนะคะ จะเป็นวรรณะเย็นนะคะ วรรณะเย็นเนี่ยจะให้รู้สึกถึงความรู้สึกเย็นสงบสบายใจนะคะ เช่น สีเขียว เขียวเหลือง เขียวน้ำเงิน น้ำเงิน ม่วงน้ำเงิน แล้วก็สีม่วงนะคะ ค่ะสำหรับหัวข้อองค์ประกอบศิลป์นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้นะคะ